สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะ จากคลิปนี้จะขออนุญาต FC ท่านอื่นก่อนนะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดหรืออารมณ์ที่ระงับไม่อยู่ ก็ขอให้ FC ท่านอื่นที่เน็ตเคารพเลื่อนผ่านคลิปนี้ก่อนเนาะ เน็ตขอจัดให้กับคนที่หน้าด้านหน้าทน หน้ามึน และความดันทุรังสูงสักหน่อยนะ คือชื่อคุณอเมนานะคะ มันอะไรกันนักหนา ตั้งแต่คลิปที่เน็ตทำต้มปลานิลแล้ว คุณพี่ไปนั่งลงก็ได้ คุณพี่เข้ามาก็บอกว่าน้องเน็ตทำไมไม่ใส่เครื่องก่อน ทำไมถึงใส่ปลาก่อน ไอเราก็เห็นพี่เขามาเป็น FC นาน เราก็ตอบว่าอ๋อ ก็แล้วแต่ความสะดวก พอคลิปนั้นผ่านไป มาอีก เน็ตก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอะ วีซ่าเนาะ วีซ่าเกษียณ วีซ่าแต่งงานนั่นแหละ ก็เลยเข้ามาพยายามดันทุรัง บอกให้เราไปทำเอง ทำเองมันจ่ายถูกกว่า ก็อยากจะถามว่า คุณพี่คะ คุณพี่เป็นอะไรมากไหม คุณพี่ไปทำเองจ่าย 2,000 แล้วคุณพี่จะบอกให้คนอื่นไปทำตามความต้องการของคุณพี่เหรอ เขาจะจ่ายเท่าไหร่ มันเรื่องของเขา อีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เงินคุณพี่นะ มันเป็นเงินของเขา เงินของสามีเขา แล้วการที่คุณมาบงการชีวิตคนอื่น ให้ทำในสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำ คุณเป็นคนบงการชีวิตคนจนเคยตัวเคยชิน และติดเป็นนิสัย นั่นคือคุณบงการชีวิตของสามีคุณ สามีคุณก็ฝรั่งนี่ คุณอาจจะบงการชีวิตคนรอบข้างครอบครัวคุณ หรือคนในครอบครัวคุณได้ แต่คนอื่นมันไม่ใช่ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล พอเมื่อวานเราทำไลฟ์สด ก็เข้ามาว่าเออไม่ได้มีเจตนาโน่นนี่นั่น เราก็กราบขอโทษไปแล้ว ยกมือไหว้ ว่าไม่เป็นอะไรนะพี่อาเมดาอาเมนาโน่นนี่นั่นก็นึกว่าจบ พอไลฟ์สดของเราอัปโหลดเสร็จมาเป็นปืดเลยนำซ้ำส่งยันสามี มาถามเขาโดยที่ไม่ให้ความเป็นสิทธิ์ของมารยาทในการตั้งคำถาม แล้วก็ยังมาตอบโต้คารมคมคายกับเราแบบไม่ให้ความอะไรอะสิทธิพื้นที่ส่วนบุคคล มีการข่มขู่ ถ้าหากจัดหนัก จัดให้หนักนะ ถ้าจัดไม่หนัก เดี๋ยวจัดกลับหนัก คุณรู้ไหมว่าคุณเข้ามาลุกล้ำพื้นที่ช่องของเขา คุณเป็นคนเริ่ม และคลิปที่ฉันทำเกี่ยวกับวีซ่า คุณก็ถามยันพ่อแม่ของสามีมาจากไหนโน่นนี่นั่น คุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลทางไหน สถานทูตไหนคะ คุณถึงสามารถมาถามในสิ่งที่คุณอยากถาม มารยาทในสังคม คุณศึกษามากพอหรือยัง อยากจะเอามือจิ้มหน้าผากจังเลย คือมีโทรศัพท์ มีเน็ตทำไมคุณไม่ไปเปิดช่อง มีสามีฝรั่ง อาศัยแต่ search หาเหยียบย่ำคนอื่น ไม่ต้องมาเรียกดิฉันกับสามีว่าเป็นท่านนู้นท่านนี้ ฉันไม่ได้ทะเยอทะยานยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์นะ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังในเมื่อวานที่ส่งมาหาสามี แล้วถามแก แกส่งกลับ ก็ว่าแก ฉันไม่ได้อยากรู้สถานะของคุณ เอ้า แล้วคุณส่งมาเองว่าเขาได้ตำแหน่งนี้มายังไงโน่นนี่นั่น บ้านเขาอยู่ไหน หูคุณเอาไปไหน ตาคุณไปฝากไว้นาเหรอ ก็ยังบอกอยู่คุณถามฉันมาเองในคลิปที่ฉันทำวีซ่า ว่าบิดามารดาของสามีฉันมาจากไหน ก็ยังบอกเบลเยียม แล้วคลิปหลายๆคลิปฉันก็บอกแล้วสามีฉันย้ายมาจากเบลเยียม ตาหูคุณเอาไปไว้ไหน แล้วทีนี้ถามว่าฉันได้ใบการันตีมาจากไหน England อังกฤษ ขอโทษที่พูดผิด สถาบัน England อังกฤษ ไปถามสามีแบบที่นี่ ว่าอ่ะวีซ่าเนี้ยได้มายังไง สามีก็อธิบายว่าวีซ่าเนี่ยเขาออกให้เฉพาะคนที่จะบอกคุณไม่กล้าพิมพ์ลงไปที่มียศหรือว่ามีตำแหน่งดีๆ เขาถึงจะมีสิทธิ์ได้วีซ่านี้ คุณก็ยังดันทุลัง ว่าถ้าสามีฉันถือสมุดเดินทาง หรือเป็นนักการทูตทำไมต้องต่อวีซ่าทำไมคุณเป็นคนหน้าด้านยางอายแท้ คนหมดสิ้นยางอายเราบอกเลิกติดตามเลิกติดตาม ไม่ติดตามแล้วนะ แต่ก็ยังมา มาจนฉันนี่อายแทนในคำพูด แล้วบอกไม่เคยอิจฉา ที่นี่สิอ่านข้อความเพิ่นเด้อ ไม่ได้ชอบทำนะคลิปแบบนี้ เนี่ย แมนเพื่อนบัด ที่ถามสามีคุณแบบนั้นน่ะ เพราะพี่ถามสามีว่ามีวีซ่าแบบนี้ด้วยเหรอ แกก็บอกให้ฟังว่าวีซ่าแบบนั้นน่ะ เขาให้กับบุคคลไหน บุคคลไหนนั่นหมายถึงบุคคลที่สามารถมีได้ แต่คุณไม่ลงไปในรายละเอียดไง เพราะแฟนคุณมีไม่ได้ นะ ก็อยากจะถามแฟนคุณเน็ตดูเพื่อเป็นความรู้ เป็นความรู้หรือคุณต้องการเหยียบฉันลงจมดิน แล้วสามีฉันเลยไม่อยากทำคลิปกับฉันเลย เพราะคุณไง จนฉันบอกแกว่าต่อไปนี้ แกจะลงคลิปกับฉันน้อยลง คุณมาสร้างความปั่นป่วนให้ครอบครัวคนอื่น โดยที่ไม่เอาความเวลาที่คุณมี คุณบอกคุณว่างทั้งวัน ทำไมไม่เอาไปทำประโยชน์ให้ครอบครัวตัวเอง ไอ้นี่พอเห็นอะไรที่เป็นประเด็นจับแบบเหยียบคนได้คุณทำบุนะ ก็เลยถามแฟนคุณเน็ตเพื่อเป็นความรู้ ไม่ได้คิดร้าย ขอโทษจะเลิกติดตามแล้วแหละ จะเลิกติดตามแต่ยังมาเป็นปืด นี่ แล้วก็อะไร ดิฉันไม่อยากรู้ประวัติของท่านหลอดค่ะ พูดกี่ครั้งในคลิป แต่ฉันก็อยากรู้เพื่อประดับความรู้ วีซ่านั้นน่ะ เขาได้มายังไง แล้วท่านไม่ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริงไปสแตมป์เหรอ เป็นบ้าติ นี่ส่งมาเมื่อเช้า เขาก็ต้องส่งตัวจริงพาสปอร์ตไปสแตมป์ทั้งนั้นแหละ เขาเพิ่งจะไปรายงานตัวสดๆร้อนๆ เพิ่งจะรายงานเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ เขาเพิ่งจะทำมา ถึงเขาจะเป็นคนใหญ่ขนาดไหน เขาก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็ต้องส่งพาสปอร์ตตัวจริงเอกสารและก็ลายเซ็นที่เป็นลายเซ็นของเขาส่งไปทางไปรษณีย์ คุณน่ะปัญญาอ่อนบ่ มันไม่มีใครที่จะข้ามขั้นตอนของกฎหมายหรือว่าการยื่นเอกสารได้หรอก แต่เพียงว่าเขาทำแบบไหน คุณนั้นมันดันทุลังนะ ดันทุลังคือดันทุลังในที่นี้คืออยากเหยียบฉันให้จมดินจมธรณี เขาก็ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริงส่งไปสิ มันไม่มีใครทำให้หรอกถ้าไม่มีพาสปอร์ตตัวจริงแล้วไม่มีลายเซ็นเขาเซ็นกำกับเอกสารน่ะ แล้วนี่อะไรวีซ่า ตัวเนี้ยสามียังไม่รู้เลย แต่เอามาทำคลิปแล้วมาว่าพี่ไม่เข้าใจฝากถามท่านแน่ ว่าพี่ถามไปทำไมไม่ตอบแกตอบไป แกตอบไปเป็นภาษาอังกฤษ แต่คุณไม่ยอมรับความจริง แกถามไปแบบไหน แกตอบไปทำนองว่าทำไมแกต้องเอาประวัติของครอบครัวแกมาให้คนอื่นรู้ลึกขนาดนั้น แกไม่จำเป็น และก็ไม่จำเป็นจริงๆด้วยเพราะคุณเป็นใคร คุณเป็นเจ้าหน้าที่จากไหน ถึงจะมาซอกแซกประวัติของครอบครัวเขา พอเขาตอบด้วยหลักฐานและเหตุผล คุณตอบกลับมายังไง ฉันไม่อยากรู้สถานะของคุณ อายแก่ปากคุณบอ แล้วคุณถามเขาเพื่อ คุณส่งข้อความมาหาเขาเอง นะ เนี่ย เชิญค่ะ อัน Lady Net ไม่ต้องเรียก ฉันไม่ได้บ้า อะไรนะ ยศถาบรรดาศักดิ์จัดให้หนักๆนะคะ ถ้าจัดไม่หนักเดี๋ยวจัดคืนนะคะ Lady คุณเป็นคนพูดมาก่อน แล้วเมื่อเช้าเลยส่งมาว่า ฉันขู่คุณนะคะ และนี่พื้นที่ฉันทั้งนั้นเลย เอานี่เมื่อวาถ้ามันไม่มีข้อความนี้เข้ามาหาสามีฉันอะฉันจะไม่วุ่นวายมากมาย แล้วครอบครัวของสามีเน็ตได้ตำแหน่งมาจากประเทศอะไร จะคอมเมนต์ของไม่มีที่อเมริกา ไม่มีที่ออสเตรเลีย มีแต่ท่าน มีแต่อธิบดี ไม่มีคิง และที่สถาบันก็เป็นหลอดไม่ได้ ฉันพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าแกย้ายมาจากเบลเยียมแต่คุณไม่เคยใส่ใจ คุณเป็นคนที่ทำลายล้างนะ นี่ภาษาอังกฤษถาม คุณมีวีซ่านักการทูตคุณทำงานในสถานทูตเหรอถ้าหากคุณมีหนังสือเดินทางทูตหรือวีซ่าทำไมคุณต้องต่อวีซ่าทุกปี เขาเป็นต่างด้าว คนต่างด้าวมาอยู่ในไทยไม่ต้องถือวีซ่าหรือถ้าหากว่าทำงานในสถานทูตน่ะ เขาเดินทางมาในวีซ่านักธุรกิจหรือวีซ่าทำงาน เขาก็มีระยะเวลาในการลงสัญญาจ้างอยู่ในประเทศไทยว่าเขาประจำกี่ปีกี่ปีอันนั้นเขาทำงานแต่สามีฉันบ่ได้เฮ็ดงานในสถานทูต คุณเป็นคนที่ดันเอาชนะ เมื่อก่อนเขาก็เดินทางมาในวีซ่านักธุรกิจนั่นแหละ เขาถือวีซ่านี้ แต่คำที่แกว่า retirement ของแกคือแกไม่ได้เฮ็ดงานให้ไผ แต่คนที่เขาทำงานให้รัฐบาล เขา retire เขาได้กินเงินเกษียณ แต่สามีฉันบ่มีเงินเกษียณ คำว่า retire ของเขาหมายถึง เขาไม่ได้ทำงานแล้ว ไม่ได้ทำงานอะไรแล้ว แต่เขาไม่ได้เคยกินเงินรัฐบาล ฉันก็บอกอยู่มาไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปแล้ว ว่าแกบอกเคยเฮ็ดงานรัฐบาล แกบอกมีเงินเกษียณ แต่คุณน่ะเป็นคนดันทุลัง ดันทุลังที่นี้หมายถึงไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับความคิดเห็นคนอื่น เนี่ยเมื่อเช้าถามมาได้ยังไง ถามมาได้ยังไง กับคำถามเนี้ย ที่ว่า อะไรนะ มารยาทในสังคมในการอยู่ในสังคมคุณมีไหม ไม่ใช่อันนี้ แล้วฉันยังไม่คิดว่ายังมีคนแบบคุณอยู่ในโลกใบนี้อยู่ในการที่ถามอะไรโดยไม่คิด คนต่างด้าวเข้ามาอยู่ประเทศไทยน่ะ ยังไงเขาก็ต้องทำตามขั้นตอน ต่อให้ใหญ่ขนาดไหนมันก็ต้องทำตามขั้นตอน มันก็ต้องมีหลักฐานตัวจริงในการต่อแต่ละปี มันจะไปพูดปากเป่าแล้วให้เขาต่อให้ เขาทำให้อยู่บ่เขาก็เรียกคอร์รัปชันสิ นี่คุณกำลังพูดว่าสามีฉันทำแบบนี้นะ สามีคุณก็เป็นฝรั่งนะ พูดอะไรทำอะไรคิดบ้าง แม่ คนแบบเนี้ย ด่าให้ตายก็ไม่มีจิตใต้สำนึก พูดให้ตายมันความด้านมันบังตา ไม่มียางอายหรอก เมื่อก่อนเป็น FC เราถามอะไรเราก็เราตอบไปไม่มีว่าหยาบ พอเราถามทำไมไปลบข้อความทิ้ง ลบสิคุณตอบโต้ในบางคำไม่อะไรนะ ไม่ให้เกียรติไม่สุภาพ แล้วคุณส่งข้อความมาหาสามีฉันในเกมบังคับอ่ะ คุณมารยาทดีเนาะ ตัวเองทำอะไรถูกหมด เอาไปใส่แล้วล่ะ ถูกหมดทุกอย่าง เนี่ยหากคุณมีหนังสือเดินทาง เป็นวีซ่าทูตหรือว่าทำงานสถานทูตทำไมคุณต้องต่อทุกปี ถามหน่อยเหอะ ถ้าไม่ต่อนะ มันจะอยู่ไทยได้ตีนักการอะไรนะสถาน พวกเอกนะอะไรเรียกเอก ที่ทำงานในสถานทูตประจำประเทศไทยแต่ไม่ใช่คนไทยน่ะ เขาอยู่ได้บ่ ถ้ามันหมดสัญญา ยังไงเขาก็ไม่ใช่คนไทยอ่ะเขามาอยู่ประเทศไทยเขาก็ต่างด้าวเขาก็ต้องมีวีซ่า สมุดเดินทางทั้งนั้นแหละ นี่ที่ส่งมาเมื่อเช้าเนี่ย คุณคิดก่อนพูดไอ้คุณคิดก่อนทำไหม ดิฉันไม่อยากรู้ประวัติของท่าน แต่อยากจะถามคุณ Net หน่อย นะคะถ้าเขาต่อวีซ่าจริงท่านจะไม่ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริงเหรอไปให้เขาสแตมป์เหรอคะ สมัยนี้นะ เขาส่งกันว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 ันอยู่นะแฟกฝึกนะไอ้นี่เขาก็อาศัยไปรษณีย์ส่งเขาส่งไปทางไปรษณีย์ ถึงว่าเขาไว้ใจบริษัทนี้มันมีความปลอดภัยเขามีการ คุมเครือเอกสารให้กันและกันเขาถึงส่งไปได้ ถ้าหากเกิดอะไรผิดพลาดคือเขารับผิดชอบ ปัญญาอ่อน มันถ้าไม่ส่งไปให้น่ะเขาสิทำให้บอกคนทำก็ผิดกฎหมายสิ เขาเปิดเป็นบริษัทเขาเปิดเป็นอะไรโน่นนี่นั่น ถามว่าเคยเจอคนประเภทนี้ไหม เจอแต่ก็ ไม่ได้ว่าใส่ใจเพราะว่าเขาพูดให้เราโอเคเราไม่ได้ มากมายเพราะมันมีอยู่ทุกที่ ทุกที่แหละ คนใกล้ตัวก็เจอ ยกตัวอย่างลูก Net เนี่ย ไปโรงเรียนไปเรียนอยู่พิชัยรักษ์ อ้าว พอจบจากพิชัยรักษ์เรามีการวางแผนคุยกับสามีแล้ว เดี๋ยวจะไปเรียนโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้แทรกขึ้นมาทันทีทำไมต้องไปโรงเรียนราชภัฏล่ะทำไมไม่ส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียน เทคนิคอุดรล่ะแต่ลูกเขาเนี่ย ต้องไปเรียนโรงเรียนที่แพงกว่าลูกเราเสมอ แต่ลูกเราน่ะถ้าไปโรงเรียนดีๆพูดดัดเราทันที ส่งไปทำไมโรงเรียนแบบนั้นมันแพงเอ้า แล้วเขาจะมาเดือดร้อนอะไรกับเราอะ คนที่จ่ายเงินก็มันแม่นผัวเราแม่ เนี่ยคนประเภทแบบคุณนี่แหละ อยู่ใกล้ๆฉันเนี่ย ถ้าเราทำอะไรที่ดีกว่าเขาไม่ได้แต่ถ้าเราทำอะไรที่ดูแล้ว ต่ำกว่าเขาน่ะจะไม่พูด มันเลยจัดอยู่ประเภทเดียวกับคุณนี่แหละเพราะคุณวีซ่าคุณจ่าย 2,000 ไงแต่ของฉันมันจ่ายแพงกว่า คุณเลยพยายามกดให้ฉันไปจ่าย 2,000 เหมือนคุณเพื่อ เงินคุณบอก ฉันไปเอาเงินคุณมาจ่ายติ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าที่นี่ก็มี แต่เขาไม่ทำ แล้วเงินเขาอ่ะคุณมาเดือดร้อนอะไรด้วย คุณอยากจ่ายปีละ 2,000 คุณก็จ่ายไปแต่แม่ มันยากอะไรกับคุณนักหนา คุณมาเดินเรื่องให้เขาบอก ทำไมถึง วุ่นวายกับชีวิตคนอื่นทำไมถึงอะไรอ่ะ จ้องแต่จะเหยียบจะย่ำกันแท้ ถ้าหากมีเวลาว่างนะอย่างที่คุณพูดน่ะ เปิดช่อง นะเปิดช่อง อย่า ให้มันหมด อินเทอร์เน็ตโดยไร้ค่าโดยการเสือกเรื่องของชาวบ้าน สอดแนมแต่อัน สิ่งที่เขาทำคลิปแล้วมันผิดพลาดไอ้คลิปไหนที่เขาเฮฮาปาร์ตี้กินกันทำกิจกรรมทำ เล่นกีฬาไม่มีคุณหรอก เมื่อก่อนน่ะดีอยู่ฉันเห็นอยู่ชื่อคุณฉันจำได้ฉันก็เลยไม่คิดว่าคุณเป็นคนแบบนี้ พอมาระยะหลังๆเมื่อก่อน อาจจะ พูดดีอยู่แต่หายไปสักพักแล้วกลับมาเนี่ยคุณเปลี่ยนไป ไม่รู้ไปโดนแตนตัวไหนต่อย ก็เลยว่าเอ้า ก็เลยเราก็ตอบไปดีๆนี่แหละเขาถามมาเราก็ตอบไปก็คิดว่าจำเขาได้เขาเป็น FC เราและเขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัย เราตอบดีตลอด พอละหลังมามันเริ่มเอะใจเอ้าทำไมมันทำแม่งทำแม่ง มาดีแตกเอาคลิปเมื่อวานนี่แหละแล้วเราก็ยกมือไหว้แล้วด้วยตอนไลฟ์สด ก็นึกว่าไม่มีอะไรที่ไหนได้ นั่งดูหนังกับสามีจบไม่ถึงจบหรอกน่าจะจบแหละก็เลยมาไลฟ์ มาเปิดดู ว่าคอมเมนต์ไหนที่เรายังไม่ตอบโอ้โหมาเป็นปืดเลย มาเป็นปืดไม่ว่า มาพูดในเชิงทำให้ท่านหลอดให้ท่านเขาตอบหน่อยสิ ที่ถามไปอ่ะโน่นนี่นั่นเขาจะตอบไม่ตอบมันสิทธิ์ของเขา คุณเป็นใคร เหมือนฉันนี่แหละคุณส่งข้อความมาคอมเมนต์มาฉันจะตอบไม่ตอบมันก็สิทธิ์ของฉัน ฉันจะปล่อยให้คุณเป็นไก่ตาแตก ไอความอิจฉาริษยาขึ้นตาก็เรื่องของฉัน ไม่ใช่ว่าคุณเม้นมาแล้วฉันต้องตอบไม่ใช่ว่าคุณถามมาเขาต้องตอบ คุณไม่ใช่เจ้าชีวิต นะ ขนาดเขาเป็นสามีฉันฉันยังไม่เป็นเจ้าชีวิตเขาเลย แล้วคุณเป็นใคร คุณเป็นคนติดตามในฐานะ FC ฉันคนหนึ่ง คุณจะมาบอกต้องตอบนะคุณส่งมาคุณต้องมาตอบฉันนะ ไม่ใช่คุณไปใช้กับสามีคุณโน่น อยากให้เขาทำอะไรเอาไปใช้กับคนของคุณ ไอการที่คุณเม้นมาแล้ว ต้องให้คนอื่นเขาทำน่ะมันสิทธิ์ของเขา เขาจะทำไม่ก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้หรือเขาจะบล็อกคุณก็ได้ แต่ฉันไม่บล็อก และฉันอายแก่ปากตัวของคุณเหลือเกินที่คุณบอกว่าคุณจะเลิกติดตาม นั่นหมายความว่ามันสวนกระแส กับคำพูดที่คุณพูด ถึงบอกว่าทำอะไรคิดก่อนทำคิดก่อนพูด ขู่เราก็พอเราบอกว่าเราจะจัดความหมายที่ฉันจะจัดคือเนี่ยฉันจะมาพูดในคลิปฉันไม่ไปจัดอะไรให้มันวุ่นวายหรอก แต่คุณเป็นคนส่งข้อความนี้มาหาฉันก่อนแล้วที่คุณพูดน่ะ มันพื้นที่ใคร ช่องของใคร นะ ไอเราก็เผลอปาก ไปตอบก็เพราะว่าเห็นเป็น FC พอที่นี้มาทำแม่งบังคับจังเลย ต่อเองก็ได้ 2,000 ทำไมต้องให้ไปจ่ายแพงแล้วมันเรื่องอะไรของคุณจะจ่ายแพงเป็นแสนเป็นล้านก็เงินเขา คุณมาทำงานช่วยเขาไหมล่ะ ขนาดฉันเป็นเมียฉันอยู่กับเขามา7 ปีน่ะ ฉันยังบอกเขาได้แค่ครั้งสองครั้ง เขาไม่ฟังเรื่องของเขา ชีวิตเขา เออ แล้วชีวิตฉันเขายังไม่มาบังคับเลย แล้วฉันจะไปบังคับอะไรกับชีวิตของเขาอะ ขอแค่เขาจะทำแบบไหนแต่เขาอยู่กับฉันได้ทุกปีทุกปีเขาสามารถต่อได้ทุกปีเนี่ย ฉันโล่งแล้ว แล้วคุณเป็นใคร ดูแลสามีตัวเองเหอะ นิสัยนี่เป็นคนที่กุมกับอำนาจเนาะ เอาเรื่องจากพูดแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็เข้ามาเม้นอีก แล้วที่นี่ขอโทษเด้อที่บอกผิด England เข้าไป search เด้อ พอเราพูดอะไรปุ๊บนี่ อีแม่เพิ่นสิเข้าไป search ดอก ไป search ไป search แล้วจ้องจะมาเหยียบเรากลับ เป็นคนที่อาศัยกินอินเทอร์เน็ตได้มีคุ้มค่ามากโดยการเหยียบย่ำคนอื่น ชีวิตไม่มีอะไรหรอก วนเวียนวนเวียนว่ายตายเกิด อยู่กับการดูว่าวิดีโอนี้เขาทำเกี่ยวกับอะไร เออ ถ้าทำเกี่ยวกับชีวิตที่ว่าสุขสบาย การกินการอยู่หรือว่า enjoy กับครอบครัว ไม่เม้น แต่คลิปนี้เอาแล้วเขาพูดเรื่องกับเอกสารชาวต่างชาติ หรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติมาทันที อันพวกอะไรอะสอดแนมไส้ศึกนี่ ทีนี้ไปถามสามีว่าวีซ่าแบบเนี้ยมันเป็นวีซ่าแบบไหนสามีก็บอกมันเป็นวีซ่าสำหรับบุคคลที่แบบนี้แบบนี้นะทำงานเกี่ยวกับแบบนี้นะ หรือว่าบุคคลที่มีตำแหน่งแบบนี้นะบุบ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 ขึ้นมาหาเฮ้าบัดทีนี่เอาก็เขาสามารถมีได้เขาสามารถทำได้ คุณไม่สามารถทำได้สามีคุณมีไม่ได้ มันผิดอีหยังล่ะวะ โอ้ย ไปแล้ว